ที่ริมแม่น้ำมูลชุมชนท่ากอไผ่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนายอุดมศักดิ์นวลสิรินายอำเภอวารินชำราบพร้อมด้วยนายณรงค์ชัยประสิทธิ์ภูริปรีชารองนายกเทศมนตรีเมืองวารินชำราบและเจ้าหน้าที่ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่สำรวจความพร้อมเตรียมรับมือหากเกิดสถานการณ์อุทกภัยเนื่องจากในช่วงที่ผ่านมามีฝนตกหนักติดต่อกันมาหลายวันโดยพื้นที่ดังกล่าวสำนักงานชลประทานที่ 7ได้ดำเนินการก่อสร้างพนังกั้นน้ำชั่วคราวเพื่อป้องกันน้ำในแม่น้ำมูลไหลเอ่อเข้าท่วมภายในบริเวณชุมชนซึ่งพื้นที่ดังกล่าวหากระดับน้ำมีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นจะเป็นจุดที่น้ำล้นเข้าท่วมชุมชนก่อนพื้นที่อื่นๆของอำเภอวารินชำราบเนื่องจากบริเวณดังกล่าวเป็นจุดสิ้นสุดของพนังกั้นน้ำหรือจุดฟันหลอโดยได้ดำเนินการเริ่มก่อพนังกั้นน้ำตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคม 2567 ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวได้ผ่านการเห็นชอบจากการประชาคมของประชาชนในพื้นที่เรียบร้อยแล้วโดยปัจจุบันได้ดำเนินการแล้วเสร็จไปแล้ว 50% คาดว่าจะเสร็จสมบูรณ์ในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ จากนั้นคณะได้เดินทางไปยังท่าน้ำวัดเสนาวงศ์ชุมชนท่าบงมั่งโดยพื้นที่แห่งนี้ได้มีการดำเนินการติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาด 14 นิ้วจำนวน 2 เครื่องเพื่อเตรียมการรับมือหากเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมขังในพื้นที่ในการเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่อำเภอวารินชำราบเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวเป็นศูนย์รวมพื้นที่รับน้ำจุดสำคัญที่มีน้ำไหลมาจากเกือบทุกตำบลมารวมกันจำนวนมากจึงต้องมีการเตรียมการรับมือสถานการณ์น้ำหากเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นโดยมีการพบปะทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ว่าไม่ต้องตื่นตกใจกับสถานการณ์น้ำในปัจจุบันหากไม่มีพายุลูกใหม่เข้ามา ทั้งนี้ทางหน่วยงานภาครัฐและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทศบาลเมืองวารินชำราบก็ยังได้มีการสำรวจเตรียมการพื้นที่ไว้รองรับหากมีเหตุที่ต้องอพยพประชาชนขึ้นที่สูงไว้เรียบร้อยแล้ว
พื้นที่บริเวณแห่งนี้นะครับในฐานะที่ผมเป็นรองผู้อำนวยการดูแลศูนย์ ผู้ประสบอุทกภัยนะครับของเทศบาลชำราบนะครับเราก็ได้เตรียมการพื้นที่ที่จะรองรับพี่น้องที่หากได้รับผลกระทบจากอุทกภัยนะครับพื้นที่ตรงนี้เป็น1 ใน 3 จุดที่เราได้เตรียมการเอาไว้นะครับเป็นบริเวณศูนย์บำบัดน้ำเสียเทศบาลที่สามารถรองรับ พี่น้องนะครับได้ประมาณถึง 300-400 ครอบครัวนะครับแล้วก็ยังมีถนนนะครับรอบบริเวณทางเข้านะครับที่สามารถรองรับพื้นที่ได้ใต้สะพานนะครับ200 ปีนะครับแล้วก็พื้นที่ในบริเวณวัดหาดสวนสุขนะครับที่สามารถรองรับพี่น้องได้อีกประมาณร่วม100 ครอบครัวนะครับนั่นจุดที่ 1 แล้วก็จุดที่ 2 คือบริเวณพื้นที่บ่อบำบัดน้ำเสียนะครับแล้วก็จุดที่ 3 ซึ่งเราเคยใช้พื้นที่บริเวณดังกล่าวนะครับซึ่งปีนี้ก็คาดว่าน่าจะใช้ได้นะครับคือพื้นที่ของทางอุบลวัสดุนะครับที่เป็นพื้นที่ว่างซึ่งเดิมทีบริเวณนี้เป็น เป็นศูนย์ขนถ่ายของนครชัยแอร์นะครับที่ก็อาจจะสามารถรองรับพี่น้องได้อีกบางส่วนนะครับพื้นที่ในทั้ง3จุดเนี่ยถ้าระดับน้ำแม่น้ำมูลนะฮะอยู่ที่ไม่เกิน9เมตรนะครับก็จะใช้3จุดนี้เป็นที่รองรับเบื้องต้นก่อนแต่ถ้าระดับน้ำมากเหมือนอย่างปี62ปี65ระดับน้ำวันนั้นนะประมาณ11เมตรถ้าอย่างนั้นเราก็จะเป็นต้องอพยพไปที่ศูนย์ที่ทางเทศบาลได้เตรียมการไว้นะครับก็คือพื้นที่รอบๆสนามทุ่งกระน้ำแซบรอบสำนักงานเทศบาลนะครับแล้วก็ที่บริเวณ หาด วัดผาสุการามนะครับรวมทั้งพื้นที่ในค่ายมณฑลทหารบกที่22นะครับซึ่งทางมณฑลทหารบกที่22ก็ได้เตรียมพื้นที่ไว้บางส่วนที่สามารถรองรับกับประชาชนพี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยได้ด้วยนะครับเรียกว่า พร้อมเสมอนะครับเพราะสถานการณ์ของน้ำณต้นฤดูฝนปีนี้เรียกว่าน้ำมาค่อนข้างเยอะกว่าทุกปีนะครับแต่ก็เท่าที่ได้มีข้อมูลจากทางกรมชลนะครับก็ได้มีการเตรียมพร่องน้ำที่จะรองรับน้ำที่มาจากทางอีสานตอนบนและตอนกลางไว้อยู่นะครับก็ภาวนาว่าถ้าไม่มีพายุเข้ามาในเขตพื้นที่เทศบาลชำราบแล้วก็ในเขตพื้นที่อีสานตอนบนและตอนกลางนะครับก็คิดว่าเรื่องของน้ำท่วมปีนี้ก็อาจจะไม่หนักนักเท่าไหร่นะครับ